ค่ะและหลังจากนะคะที่เราได้เรียนรู้ค่ะในส่วนของการทำน้ำหมักชีวภาพร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พด2กันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดู ในส่วนของน้ำหมักชีวภาพอีกสูตรหนึ่งค่ะ ก็คือน้ำหมักชีวภาพ การผลิตน้ำหมักชีวภาพร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พด6นั่นเองค่ะ ในส่วนของการผลิตน้ำหมักชีวภาพร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พด6นะคะ เราก็จะใช้ในเรื่องของการ บำบัดน้ำเสียแล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ ซึ่งในตัวของสารเร่งซูเปอร์พด6นะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์ค่ะทั้งหมดอยู่ 5 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ชนิดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นยีสต์ค่ะ 2 ก็คือ ตัวแบคทีเรียผลิตกรดแลคติกค่ะ 3 แบคทีเรียย่อยสลายไขมัน 4 แบคทีเรียย่อยสลายโปรตีน และ 5 คือแบคทีเรียกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญนั่นเองค่ะ ซึ่งการผลิตน้ำหมักชีวภาพร่วมกับการใช้สารเร่งซูเปอร์พด6ค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีด้วยกันค่ะ ในส่วนของวิธีแรกนะคะ ก็จะเป็นการผลิตน้ำหมักชีวภาพร่วมกับการใช้ตัวของเศษอาหารค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการผลิตน้ำหมักชีวภาพในปริมาณมากๆค่ะ คือเราก็จะผลิตน้ำหมักชีวภาพค่ะ โดยการที่ ขยายเชื้อที่อยู่ในตัวของสารเร่งซูเปอร์พด6นะคะ กับน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของวิธีที่1นะคะ ในส่วนของการผลิตน้ำหมักชีวภาพโดยการใช้เศษอาหารค่ะ เราก็จะมีอัตราส่วนก็คือว่าเราจะใช้ตัวของเศษอาหารนะคะ ทั้งหมด 40 กิโลกรัมค่ะ และจะใช้ตัวของกากน้ำตาลนะคะ 10 กิโลกรัม ใช้น้ำอีก 10 ลิตรค่ะ แล้วก็ใส่สารเร่งซูเปอร์พด612นะคะ ส่วนขั้นตอนในการหมักค่ะ ก็จะคล้ายกับการทำน้ำหมักชีวภาพจากผักผลไม้เลยค่ะ คือเราจะนำตัวของวัตถุดิบนะคะ ใส่ในถังหมักก่อน ตามด้วยสารให้ความหวาน แล้วก็ตามด้วยสารเร่งซูเปอร์พดนั่นเองค่ะ ส่วนระยะเวลาที่เราใช้ในการหมักนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 วันถึง 30 วันนั่นเองค่ะ เมื่อตัวของน้ำหมักเรานะคะ เกิดกระบวนการหมักที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เราก็จะทำการกรอง แล้วก็จะนำตัวของสารละลายค่ะที่ได้เนี่ยค่ะไปใช้งานนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สูตรที่เราจะมาทำการสาธิตกันเลยค่ะ ก็คือจะเป็นการทำน้ำหมักชีวภาพวิธีที่2นะคะ ซึ่งจะเหมาะกับการที่เกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยค่ะไปใช้ในปริมาณมากๆนั่นเองค่ะ ซึ่งสัดส่วนของวัตถุดิบนะคะ ก็คือเราจะใช้น้ำค่ะทั้งหมด 50 ลิตรค่ะ ตัวของกากน้ำตาลนะคะ อีก 10 กิโลกรัมค่ะ และก็ตัวของสารเร่งซูเปอร์พด12นั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเราก็จะใช้ ระยะเวลาในการหมักสั้นๆนะคะ ก็คือเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นค่ะ สำหรับตัวอัตราส่วนนะคะ ในการใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พด6นะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะต้องการใช้เพื่อที่จะ บำบัดน้ำเสียนะคะ หรือว่าลดกลิ่นเหม็นเน่าในแหล่งน้ำนะคะ เราก็จะใช้ตัวของน้ำหมักชีวภาพค่ะ อัตราส่วนก็คือ 1 ลิตรค่ะ ต่อแหล่งน้ำเสียตรงนั้นนะคะ 10 ลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยที่จะทำการเทตัวของน้ำหมักชีวภาพค่ะ ใส่ไปในแหล่งน้ำเสียที่เป็นแหล่งน้ำนิ่งนะคะ ตรงนั้นค่ะ ประมาณทุกๆ 3-7 วันค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำเสียตรงนั้นนะคะ ใสขึ้นหรือว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าที่ลดลงนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าหากว่าเรานะคะต้องการใช้น้ำหมักชีวภาพค่ะเพื่อที่จะดับกลิ่นเหม็นตามคอกสัตว์หรือว่าคอกปศุสัตว์ต่างๆนะคะเราก็จะทำการเจือจางน้ำหมักชีวภาพก่อนนั่นเองค่ะโดยที่เราจะใช้นะคะตัวของน้ำหมักชีวภาพค่ะ1ลิตรเจือจางกับน้ำค่ะอีก10ลิตรนั่นเองแล้วเราก็จะทำการราดนะคะลงบนคอกสัตว์หรือว่าลงบนพื้นที่นะคะที่เราต้องการดับกลิ่นนั่นเองค่ะโดยที่จะแนะนำนะคะให้ทำนะคะทุกๆ 5-7 วันนั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะของตัวของสารเร่งซูเปอร์พด.6นะคะนอกจากว่าเราจะใช้ในเรื่องของการดับกลิ่นเหม็นหรือว่าเป็นในเรื่องของบำบัดน้ำเสียแล้วค่ะตัวของสารเร่งซูเปอร์พด.6นะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการกำจัดลูกน้ำ ยุงรำคาญด้วยค่ะก็คือจากที่เราได้กล่าวไปในตอนต้นนะคะตัวของสารเร่งซูเปอร์พด.6เนี่ยค่ะจะมีตัวของแบคทีเรียที่จะกำจัดลูกน้ำยุงรำคาญค่ะโดยที่อัตราส่วนในการใช้นะคะก็คือสารเร่งซูเปอร์พด.6 1ซองค่ะเราจะเทไปในแหล่งน้ำตรงนั้นนะคะในพื้นที่100ตารางเมตรนั่นเองค่ะเมื่อลูกน้ำยุงรำคาญนะคะได้มากินเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในสารเร่งซูเปอร์พด.6ค่ะ ก็จะทำให้เกิดนะคะสภาพเป็นพิษในกระเพาะอาหารของลูกน้ำยุงรำคาญนะคะและหลังจากนั้น ตัวของลูกน้ำนะคะก็จะตายลงไปในที่สุดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับในการสาธิตในวันนี้นะคะเราก็จะทำการนะคะผลิตน้ำหมักชีวภาพร่วมกับสารเร่งซูเปอร์พด.6ค่ะในวิธีที่2นั่นเองค่ะคือการที่เรานะคะจะใช้น้ำทั้งหมดค่ะ50 ลิตรนะคะใส่ลงไปในถังน้ำหมักของเรานั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะใส่น้ำจนครบ50 ลิตรแล้วนะคะเราก็จะทำการเติมกากน้ำตาลอีก10 กิโลกรัมค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะอยู่ในขั้นตอนนะคะของการใส่นะคะตัวของสารเร่งซูเปอร์พอดอค่ะโดยที่เรานะคะจะเตรียมน้ำเนี่ยค่ะ1 ลิตรค่ะเพื่อที่จะคนนะคะปลุกเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในสารเร่งซูเปอร์พอดอของเราก่อนนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะทำการคนนะคะประมาณ5 นาทีนั่นเองค่ะ หลังจากนะคะที่เราคนสารเร่งซูเปอร์พอดอของเราจนครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะทำการเทใส่ถังน้ำหมักของเราค่ะ เมื่อเราใส่วัตถุดิบต่างๆนะคะใส่องค์ประกอบต่างๆลงไปจนครบแล้วเราก็จะทำการคนนะคะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราใส่ลงไปในถังน้ำหมักของเราเนี่ยค่ะ ผสมคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีนั่นเองค่ะ เมื่อเรานะคะใส่คนส่วนผสมต่างๆนะคะ จนเข้ากันได้ดีแล้วเราก็จะทำการ ปิดฝานะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มนั่นเองค่ะ ซึ่ง การผลิตน้ำหมักชีวภาพสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้ระยะเวลาค่ะ เพียงแค่ 4 วันเท่านั้นค่ะ และในช่วงของระหว่าง 4 วันนะคะ เราควรมีการคนน้ำหมักชีวภาพนะคะ ก็คือถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยควรจะเป็นการคนทุกๆเช้าแล้วก็ทุกๆเย็นนั่นเองค่ะ เมื่อครบกำหนด 4 วันแล้วนะคะ เราก็ควรจะใช้น้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ ทันทีเลยค่ะ ก็คือ ค่ะสำหรับการทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ วิธีที่ 2 ของเราค่ะ ก็คือจะใช้ระยะเวลาในการทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ เพียงแค่ 4 วันเท่านั้นค่ะ และเมื่อครบ 4 วันนะคะ เราควรนำน้ำหมักชีวภาพค่ะ ไปใช้ทันทีเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากวิธีที่ 1 นะคะ ก็คือการที่เราใช้เศษอาหารต่างๆ มาทำการหมักค่ะ เราจะใช้เวลานะคะประมาณ 20-30 วัน และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการกรอง ซึ่งสารที่เรากรองแล้วนะคะ ตัวของน้ำหมักชีวภาพเนี่ยค่ะ จะสามารถเก็บไว้ใช้ได้อยู่ค่ะ คือไม่ได้จำเป็นว่าต้องใช้ทันทีนั่นเองค่ะ